อืมน่าจะอร่อยนะ แม่กินดีกว่า แม่กิน ไหนไหนไหนจานอยู่ไหนจานจานตังอยู่ไหนลูก ไหนอะของตังชามอะอยู่ไหนอะ ชามอยู่ไหนชาม ชามหนูอยู่ไหนชามแต่ เดี๋ยวไปหามา เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาเร็ว เดี๋ยว นี่ของหนูเปล่า อันเนี้ย ของหนูเปล่า ไหนใครอยากกินนั่งลงก่อน ถ้าอยากกินนั่งลงก่อน นั่งดีๆไม่ดื้อนั่งดีๆไม่ดื้อ ไม่ นั่งลง นั่งเงียบๆนิ่งๆถ้าอยากกินนั่งดีๆไม่เอาไม่เอางั้นไม่ให้ งั้นพ่อไม่ให้นะ <laughs> งั้นพ่อไม่ให้นะถ้าหนูดื้อเถียงอ่ะ ไหนนั่งลงก่อน เอาเอางั้นไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ทิ้งเลย งั้นพ่อไม่ให้นะ ไหนใคร ใครอยากกินนั่งดีๆ ใครอยากกินนั่งดีๆ นั่งลงดีๆไหนขอมือก่อน <laughs> ขอมือก่อน ไม่ให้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 แกล้งหมาซะ แกล้งหมาซะ ไหนนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆไหนไม่เอางั้นไม่ให้ ดื้อดื้อไม่ให้ต้องฝึกกันละเร็ว ไหนนั่งดีๆนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลงเดี๋ยวพ่อให้กินนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ถ้าตังไม่นั่งพ่อไม่ให้นั่งลงก่อน นั่งก่อน ดื้อนั่งก่อน ไม่เอานั่งก่อนถ้างั้นพ่อไม่กินนะนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนอย่าดื้อ ตังนั่งลงก่อน งั้นไม่ให้ ไม่ให้นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอย่าเถียง เออก็แค่นั้นแหละ ขอมือ โอเคอ่ะรอแป๊บหนึ่ง ชอบเถียง เถียงคำไม่ตกฟากเถียงมันพ่อ เถียงมันพ่อเลย พ่อเถียงเปล่า <laughs> เอา ลูกหมาแค่นั้นเอง